สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอีฟมีผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวหนึ่งมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ใช้แล้วเห็นผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวพรรณด้วยการ V shape หน้า ดึงหน้ายกหน้าให้กระชับ แล้วก็รอยรูขุมขนดูเล็กลง แล้วก็อีกที่สำคัญทำให้หน้าขาวใสกระจ่างใสขึ้นได้นะจ๊ะ ก็คือผลิตภัณฑ์นี้เลยค่ะ BOTO BEE ค่ะ เคยเห็นไหมเอ่ย ตอนนี้นะคะฮิตอยู่ในหมู่คณะพริตตี้เลยนะจ๊ะ นี่รับประกันเลยว่าเห็นผลแท้แน่นอนชัวร์ confirm นะคะ หลอดมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ BOTO BEE เหมือนครีม เออไม่ใช่เหมือนยาเข็มฉีดยานะคะ วิธีใช้ก็ใช้ง่ายๆนะคะ แค่บีบครีมลงบนมือ นะต้องเขย่า นี่ บีบมานะคะ ก็วิธีใช้ง่ายๆค่ะ คือครีมบำรุงของเรานะคะ ที่เราทาเป็นประจำทุกวันแล้วก็ใช้ควบคู่กับครีมตัวนี้ได้เลยนะคะ BOTO BEE นะคะ ก็เราก็แตะไปที่ใบหน้าประมาณบริเวณหน้า ห้า จุด แตะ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 ให้ทั่วใบหน้าค่ะ แล้วเราก็เกลี่ยเกลี่ยให้เท่ากัน เกลี่ยเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เน้นค่ะ เน้นเฉพาะเออเราสมมติเราอยากให้หน้า V shape ใช่ไหมให้หน้าแบบตึงขึ้น แล้วก็ เกลี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ หรือว่าอยากให้ลดริ้วรอย แล้วก็นวดขึ้นค่ะ นวดขึ้น นวดขึ้น แล้วก็นวดตรงหน้าผาก แล้วบางทีนะคะ อีฟก็ชอบแบบนวดอย่างนี้ ตบหน้าให้หน้ามันเด้งขึ้น นั่นแหละ เพราะอีฟเป็นคนที่แบบว่ามีแก้มนิดนึงนะคะ มีแก้มตรงนี้ เวลายิ้มนะคะ เวลาเรานวดก็ยิ้มไปด้วย แล้วก็นวดนวดนวด มันก็จะ ค่อยๆแบบว่าลดลงขึ้นนะคะ แก้มของอีฟก็หายไปเยอะแล้ว ตอนนี้ใครๆก็สงสัยนะ เพื่อนๆถามมาใน Facebook กันเยอะมากเลยค่ะว่าเอ่อไปทำอะไรมาหน้าเร็วขึ้นไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่า บอกว่าไม่ใช่ค่ะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ BOTO BEE นะคะ ได้รับคำแนะนำมาจากรุ่นพี่สาวที่เป็นพริตตี้ด้วยกันนะคะ เขาใช้แล้วก็เห็นผลจริงก็เลยใช้แล้วบอกต่อนะจ๊ะ ของดีอย่างนี้อย่าลืมไปหาซื้อใช้กันนะจ๊ะ BOTO BEE confirm ว่าเห็นผลจริงและก็รับประกัน ผ่านอย.มาแล้วด้วย สำหรับผิวที่แพ้ง่ายนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ ใช้ควบคู่กับครีมบำรุงของเราที่ใช้ประจำทุกวันนั่นเองนะคะ ก็เป็นเป็นซีรั่มหน้าเหลียว ยกกระชับเต่งตึง บ๊ายบาย